สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดกรรชัยเจอขุดความเจ้าชู้รถชนหวิดตัดขาแรงให้หวยแจกโชคอื้อหนุ่มกรรชัยมาออกรายการแฉยอมให้มดดำคชาภาน้องรักแกงครั้งแรกก่อนหน้านั้นโพสต์ใบหวยเก้าสิบสี่โลพี่ก็ผ่านมาแล้วนะก่อนหวยออกเก้าสิบสี่จริงๆจนเจ้าตัวถึงกับทวีตตกใจบอกว่าเฮ้ยเก้าสิบสี่ทำงานจริงๆปรากฏว่ามีคนเอาเลขไปซื้อหวยแห่ขอบคุณถูกกันไม่ใช่น้อยซึ่งก็ได้มีคนเข้ามาคอมเมนต์ว่าพอได้นะพี่หนุ่มงวดนี้ผมเลิกจนละคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าพี่หนุ่มลงไว้ว่าเคยน้ำหนักเก้าสิบสี่กิโลครับออกเฉยคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าขอบคุณนะคะน้องเห็นทวิตแล้วรีบจัดเลยคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าตอนแรกว่าจะไม่เห็นเลขตรงกับใจเลยจัดนิดนึงขอบคุณที่ย้ำให้นะคะโดยหนุ่มกรรชัยมาออกรายการน้องรักโดนมดดำขุดความเจ้าชู้หนักในอดีตพร้อมเรียกฉายาในอดีตอ้วนพันเมียถูกขุดเรื่องเจ้าชู้หนักจนเจ้าตัวถึงกับบอกนี่มันเอามาแกล้งกันหรือเปล่าทำเรื่องความเจ้าชู้เจ้าตัวยอมรับหมดทั้งเรื่องโดนนางเอกยันหน้าติดกระจกเผยเป็นช่วงวัยคึกคะนองส่วนนางเอกจะตัดเจ้าโลขณะนอนหลับเพื่อกำจัดความเจ้าชู้หนุ่มกรรชัยยอมรับว่าจริงพร้อมเผยนาทีหวิดโดนตัดพระช่วยสะดุ้งตื่นขึ้นมาก่อนผู้หญิงบอกคบด้วยได้แม้ไม่มีจูกรรชัยยังเผยเรื่องมดดำบ้างว่ามีที่ดินที่บึงกาฬเป็นพันเป็นหมื่นไร่มดดำยอมรับว่าเคยบอกมาอยู่เกิดจะให้ห้าสิบไร่ไม่ไปเอาเองหนุ่มกรรชัยบอกตอนนี้ยังไม่ได้เลยถามว่าที่ดีไหมบอกก็ดีนะแต่เวลาน้ำท่วมต้องทำใจท่วมไปสองกิโลความเจ้าชู้กรรชัยจนถูกรถชนเจ้าตัวเผยว่าไม่ต้องไปบอกนางเอกหรือนางแบบเรื่องมันผ่านมาแล้วตอนนั้นไปกองถ่ายไปบอกเลิกกับผู้หญิงคนนึงตกลงกันไม่ได้กลางกองถูกเขาขับรถชนขณะเรายืนอยู่ตรงรถอีกคันนึงเขาพุ่งชนอัดก๊อปปี้เราอยู่ตรงกลางโชคดีรถเบนซ์เขาที่ขับมาชนด้านที่ไม่โดนเต็มๆไม่งั้นต้องตัดขาไปแล้วเขาชนแบบไม่ไว้หน้ากันเลยพี่จิ๋มมยุรฉัตรต้องพาไปโรงพยาบาลเขาเฝือกขาสองข้างลูกคุณหนูเป็นดาราได้เพราะมาตามรับส่งแฟนที่กองถ่ายเจ้าตัวบอกว่าเป็นแฟนกันอยู่แล้วเขาเป็นนางเอกยุคนั้นก็ไปคอยรับคอยส่งเขาแล้วไปเจอพี่จิ๋มชวนเล่นละครก่อนได้เข้าวงการตั้งแต่นั้นจนถึงปัจจุบันขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ